กูได้ของทองแล้วอ่ะไอ้เหี้ยของทองหกหมื่นแล้วอ่ะกูได้แปดหมื่นเลยอ่ะกูเลยไม่อยากจะเข้าไปชาร์จเล่น กูเลยวิ่งออกแม่งเลย โอ้โห ไอเด็กเหี้ย สองตาแล้วไอ้เหี้ย เป็นแบบนี้สองตาละ ตาเมื่อกี้กูเข้าแฝงกูก็เข้าแบบหิมะไม่ตกนะ ทำไมกูเข้าไปแล้วหิมะมันตก
One hour later.
อันเดียวอ่ะกูได้มาแค่เหรียญเดียวอ่ะตอนเข้าเกมอะ
Understood.
บอส กูได้ยินเสียง เอ็ม เค ว่ะ ไม่ใช่ เอ็ม เค ดิเขาเรียกอะไรวะ อาร์ พี เค อ่ะ ไม่ใช่ อาร์ พี เค ดิเขาเรียก M เอช โฟร์ เอช โฟร์ กูได้ยินเสียง เอช โฟร์ ปุ๊บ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  เอ็ม เค อะ เอช โฟร์ ป่ะ อืม กูโดดลงก่อน กูฟาร์มแล้ว ไม่มีคนมาหรอก อีกสองคนดักบันไดให้เพื่อนหน่อยนะ ดักบันไดให้หนูท่อมันหน่อย มีเสียงมาก็บอกให้มันถอดไนท์แล้วกัน ตอนนี้กูมีอารมณ์ฟาร์ม
One hour later.
อ๋อตรงกับไนท์ดูแลตัวเองใช่ไหมเฮีย
Supplies here! Target eliminated.
ถ้ากูไปได้ทีไอ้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 ไทดีมันกลับมาดิ ไอ้ไทดีมันกลับมาดิเดี๋ยวกูไป
Understood. Okay.
อยากไปวิ่งเล่นอยู่นะ
One hour later.
หนูท่อมึงถอยยาวเพื่อนมึงถอยยาวเลยมึงถอยยาวเลย มึงถอยยาวไปเลย ช่วยอะไรไม่ได้ปัญหากูไม่สนาย
One hour later.
เด็ดดรอปหาย ไอ้ดรอปตกข้างหลังหายเหรอวะ เห็นกูเหรอวะ ได้ยินเสียงละ ลงมาหากูเพื่อนลงมาหากู มึง มึงไม่ยิงมันได้เหรอ
ไม่ผมตกว่ะ
ไม่ตายไอ้เหี้ย มันยังไม่ตาย นายเพื่อนตกนายเพื่อนตกเก็บหน่อยเก็บหน่อย มันไปไหนแล้ววะ มันถึงไหนแล้วอ่ะ มัน ตายแล้วไอ้เหี้ย
รู้รู้รถแข่งเลย เอ็มร้อยสิบอ่ะ
เฮ้ยมันยังมีอีกตัวนึงไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ร้อยสิบเพื่อน ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ร้อยสิบ ไปแล้วกูถอยละกูหนีละไอ้สัตว์ กูจิ้มของมาแล้วหนูท่อ กูจิ้มของมาน้อยจิ้มของไม่หมด ใช่ตัวนี้ป่ะกูยิงปะกูยิงมันไม่ตายเหรอวะ มึงยิงเข้าหัวมันเหรอเพื่อน มันไม่มี dog tag นะเพื่อนมันเป็นบอสนะ เออ บอส เบิร์ดปืนข้อ เพื่อนเราตายปะ เอาปืนเพื่อนมากูก็ได้นะ ท่ออันนี้มาเอาของมึงเนี่ย ไอชุบตัวเองนี่กูขอไว้นะกูขอไว้เล่นนะ ชุบตัวเองกูขอใช้นะ นี่นี่ปืนเนี่ย หมวกกูก็ขอไว้ใช้กูจะใส่ไนท์ หมวกวันนี้กูก็ขอไว้ใช้นะกูจะใส่ไนท์เพื่อน เอาไนท์เพื่อนมาดีดิ เอ๊ะเอาเก็บไนท์ไปกับมึงดีกว่า หรือว่าว่ากูจะใส่ safe กูดีวะ เอาไนท์เพื่อนมานี่เดี๋ยวกูใส่ safe กูเอง ไนท์เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เดี๋ยวซ่อนไนท์เพื่อนอยู่ไหน นี่เอาปืนไปด้วยปืนพกมึงเนี่ยปืนพกไอ้ตัวนั้นน่ะปืนพกบอสอะ ไหนวะนายเพื่อนอยู่ไหนวะ ส่งมาดิดิ นายเพื่อนมานี่เดี๋ยวยัดใส่ safe ให้ มึงก็เอากระสุนมึงใส่ safe มึงเหมือนเดิม เอานายเพื่อนมานี่ โอเคยัด safe ละ มึงมาเอาปืนมึงเนี่ย
ไปไปเก็บ
มึงมาเอาของมึงที่พื้นอะ
เก็บแม็กเก็บอะไรยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บอะไรนะ เก็บอะไรนะ
แม็กแม็กแม็กปืน
แม่ปืนอยู่ไหนอะ
ซ้ายซ้ายซ้ายหลังหลัง
ซ้ายหลัง
เออตรงไปตรงไป
อะไรอะ
กลางกลางเห็นรอยเท้าเยอะไหม กลางกลางเออนะ
One hour later.
กูมาแค่แล้วเนี่ย เดี๋ยวกูใส่นายเพื่อน คุณกันให้ครับนะ มันตัวละครผู้หญิงนะเพื่อน
เดี๋ยว
ไม่ใช่บอสนะมันตัวละครผู้หญิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกขอโทษ บอกนะอยู่ไหน
มันเป็นตัวละครผู้หญิงนะเพื่อนระวังนะ
นั่นน่ะด้านบนเห็นไหม
เพื่อนข้างล่างเพื่อนข้างล่างข้างล่างระวังดีๆนะ ผมใส่นายเพื่อนอยู่ผมเสียวเพื่อน
บนน้ำบนบนสุดเลยไม่ใช่อันนี้อีกอันนึง ไม่ใช่อันนี้อีกอันนึงเออนั่นแหละก้อนเด็กก้อนบนนั่นแหละ เออนี่แหละก้อนนี้แหละ ก้อนสูงสุดอะ
นั่นแหละเพื่อนก้อนข้างหน้ามึงนั่นแหละ
มีคนมีคนคน
เฮ้ยกูเจออะไรบางอย่าง ล้มตาย ตายตาย เอ้ย magazine เพื่อนอยู่ไหนวะ ไม่มีกระสุนเพื่อนแล้วอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนเอ็กมีกระสุนอีกปะ
ไม่ไม่ไม่มี
โอ้โหเรียบร้อยหนูท่อหนูท่อกูไม่มีกระสุนคุ้มกันแล้วเพื่อน กระสุนหมดแล้วไม่มีกระสุนคุ้มกันแล้วนะ
One hour later.